อย่าเถียงเมียคำพูดเมียต้องเป็นใหญ่ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมี
ไอ้โย
ย
ครับผม
คนมีเมียก็ต้องรักเมียให้หมดหัวใจ ต้องจำไว้นะคาถาบูชาเมียแล้วทำสม่ำเสมออย่าได้เผลอนอกใจ รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมียรักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใครรักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียต้องเป็นใหญ่ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมีย
โอเค
คนมีเมียก็ต้องรักเมียให้หมดหัวใจ ต้องจำไว้นะคาถาบูชาเมียแล้วทำสม่ำเสมออย่าได้เผลอนอกใจ รักเมียอย่าเที่ยวดึก จะเกิดศึกให้บรรลัยครับขอบคุณครับจากรางวัล ครับขอบคุณ มีโจอะไร
นักแสดงของบางกรวยอย่าเพิ่งลงนะครับอย่าเพิ่งลงครับ คุณสุชีพครับเชิญถ่ายรูปหน่อยแล้วก็คุณสุชีพมีอะไรจะพูดคุยหรือเปล่าหรือจะมอบออกมาแล้วครับ
ค่ะ
ขอถ่ายรูปอยู่ตรงกลางคุณสุชีพอยู่ตรงกลาง มาแทนที่เยาวลักษณ์นะครับ โอเคนะครับ สุดเลยเยอะนักแสดงเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเข้าตรงกลางเลย เอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ชุดนี้สวยงาม
เชิญเลยครับทีมบางกรวยครับ น้อยใจว่าแสดงสุดท้ายแต่คนก็อยู่ชมเยอะ ครับ ครับ โอเคคุณสุชีพ อ๋อให้กำลังใจโอเคเลยครับ โอ้โหเสียสุชีพ
โอ้โห
โอ้โหเข้าแถวมาเลยครับเข้าแถวเลยครับ
มาเป็นปึ้งเลยค่ะ
มาเป็นปึ้ง ไม่มีเวลานับ เศรษฐีบางกรวยเชิญเลยครับโอ้โห
โอ้โห
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ รับ เป็นให้เป็นปึ้งไปเลยดีดีครับโอ้โหไม่ต้องเสียเวลา
มีตัวแทนรับไปแล้วค่ะ
คือ ครับ